สองสามสี่มุกดาหารเลย
เป็น มืดมืดเนาะโอ้ยมีอะไรมาฝาก
นี่ เจ๊อธิบายก่อน
อันนี้เป็นของแห้ง
ของแห้ง
และอันนี้อันนี้ยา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 เหลืองทานะคะ
เป็นยาเหลือง
แล้วก็ยามองไว้ไว้ให้เพื่อ
ยาหมอง
นะครับ
ท่าน อันนี้ถวายท่านท่านก็จะสูดดมได้ค่ะ
ใช่ใช่
แตะแตะ
ได้
นี่นี่ฮะ
แตะลิ้น
ของระยอง
แล้ว
ได้
ทางตลาด
แล้วก็อันนี้จะเป็น ปลาเค็ม
ปลาเค็ม
หมึก
หมึก
หมึกแห้งคั่วคั่วเสร็จเรียบร้อยนะคะหอย
แห้งหอยเสียบ อาหารทะเล
อ๋อ
เสียบอาหาร
นะฮะ
คือพร้อมทานได้เลย
ทะเล พร้อมทานได้เลย แล้วก็มีน้ำพริก
จ้า
น้ำพริกน้ำพริก
น้ำพริกด้วย
ปลาร้าสับอะไรประมาณนั้น
ปลาร้าสับ
ของเจ้า
แจ่วแล้วก็แล้วก็นี่ขนมพี่แบ่งๆกัน
ครับโอเคอันนี้ขนมหม้อแกงเนาะ
ขนมหม้อแกงค่ะ
ใช่ค่ะขนมหม้อแกง
ของเมืองเพชรเออสุดยอดเลยของขึ้นชื่อของเมืองเพชรเนาะ
ค่ะ แล้วก็มีมีแบรนด์ให้
พี่เขาเจ้าของนาเกลือครับ
แล้วก็มี
มีแบรนด์ให้
แบรนด์ข้าว
แบรนด์ของ
ของเข้าไปค่ะ
แล้วก็ ครับ
ไม่รู้
หลวง
อะไรฮะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ตา
ร่วมกันร่วมกัน
รวมกัน
ค่ะร่วมกันเนาะ
ร่วมกัน
ทำงานมาร่วมกันงานด้วยกันค่ะ
ร่วมกันนะครับอันนี้ก็ทีมของอ่าคุณกุ้งนะครับเนาะ นะครับมีครับ
สองกุ้ง กับนี่ก็พี่กุ้งเหมือนกัน
อันนี้ก็กุ้งเหมือนกัน
กุ้งพี่กุ้งเหมือนกันครับครับผม
ค่ะ นี่ก็
กุ้งเหมือนกันนะครับจากเพชรบุรีนะครับนะนำของมามอบให้เพื่อจะถวายให้หลวงตานะครับเนาะก็ขออนุโมทนาสาธุด้วยนะครับเนาะ วันนี้นะครับมี โอเค
ครับผม
น้ำน้ำด้วยไหม
จ้ะ
ใช่ค่ะ
น้ำนี่ใส่ใส่
หมดแล้วฮะน้ำหมดเลย
น้ำ
ใส่น้ำถึง
อ๋อครับเดี๋ยวไว้ถวาย
น้ำใส่ท้ายรถไว้พี่ไว้ก่อนนะไอ้นี่นะไว้ละอันนี้ก่อน
อ่า อันนี้เป็นยาเนาะ
อ่า
เป็นยา
ใช่
โอเค
อันนี้ใส่ไว้ในรถ
อันนี้
อ่า
น้ำพริกเจ้า
เป็นน้ำพริก
อันนี้จะเป็นปลานี่ค่ะ
อันนี้เป็นปลาโอเคโอ้เป็นปลาหมึก
เป็น เป็นหมึกเป็นปลามีปลา
ปลาหมึก
โอ
เค็ม
ปลาหอยปลาเค็มหอย
เคปลาเค็มด้วย
แล้วก็มีหอย
ปลา โอเคเก็บไว้พรุ่งนี้ได้อยู่
ใช่ค่ะ
ใช่
วันนี้เนาะ
มันเป็นของแห้ง
เก็บ
จ้า
หนูคั่ว
ไปได้หลายวันเลย
เป็นของแห้ง นั่นนะวัน
เป็นของหม้อ
ก็มีแต่ตัวนี้อ่ะเนาะ
ใช่ มีแต่เนี้ยเดี๋ยวพี่
<laughs> มีแต่ตัวนี้
พี่แบ่งกันไม่เย็นนี้ก็พรุ่งนี้แค่ตอน
ใช่
ได้อยู่ได้สองคืน
เช้านะคะ
เออ
ได้สองคืนอยู่
เดี๋ยวไม่ใช่เดี๋ยวเขาไปมันอยู่ในรถร้อนไง
ได้ได้สองคืน
อ๋อ
เออ
ใช่
ได้ได้
แต่แต่พรุ่งนี้ได้อยู่
ได้
ได้
พรุ่งนี้ได้
ค่ะ
พรุ่งนี้
ได้อยู่เนาะโอเคพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ได้อันนี้เพิ่งมาใหม่
แต่ว่าถ้าบ่ายๆก็คงไม่ไหวแล้ว
บ่ายๆไม่ดีค่ะ
เนาะถ้าเจออากาศร้อน
ใช่
ใช่
ใช่ร้อน
เช้าเช้าก็กินแบ่งกันกินให้หมด
แต่อยู่ในรถ
ครับ
แอร์เปิดวิ่งตลอดไม่เหรอ
แต่เออแต่ตัวนี้เดี๋ยวผมจะเอาไว้ถวายหลวงตา
อ่า
ค่ะ
อ่า
เรื่อยๆ
เรื่อยๆนะครับเนาะ
เรื่อยๆอ่าครับผม
เป็นบุญเป็นกุศลด้วยกัน
กับนายหัว
ครับขอ
ครับนายหัวนะครับ
<laughs> นี่ในหัวใหญ่
ใช่ครับนายหัวใหญ่นะฮะคนนี้ฮะที่สองท่านนี้ฮะที่ว่าไป ไปได้ทอดกฐินที่ที่พนมสารคามฮะท่านเป็นเจ้าแต่ก็ก่อนที่ผ่านมานี่ก็ได้เป็นเจ้าภาพกฐิน
อ๋อ โอ้
ที่วัด
นี่คนนี้พามาให้พามาให้
หนอง ที่
พาไปอ่ะ <laughs> พาไป
เออ เอา
เดี๋ยวถ้า
เดี๋ยวปี
ที่มาให้
ทางสะดวกเราคงได้เจอกันอีกอะค่ะพี่
ปี ปีหกแปดเพิ่มอีกครับ
<laughs>
ร่วมเกาะบุญเกาะบุญพี่เขาฮะเกาะบุญด้วยกันครับ
ด้วยกันด้วยกันเลย ด้วยกันเนาะเป็นบุญเป็นกุศลด้วยกัน
เกาะเกาะบุญพี่เขา
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวจะขึ้นไปเที่ยวที่ค่ะ
นะครับนะ
ค่ะ
นะปีปีปีนี้เนาะปีนี้เข้าพรรษา
นะครับ
ปีนี้
ปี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 หน้า
ปีเข้าพรรษาปี
ปีหน้า
ปีหน้า
หน้าอาจจะเข้า
ไปได้
อ่า
พรรษา
อ่าแล้วเดี๋ยว
อ่า
ปีหน้า
เออ
ภาษา
จะขึ้นไป
ปีหกหกเหรอ
ใช่ค่ะ
ใช่
<laughs> ปีหกหกนะ
จะขึ้นไปหาพี่
อ่า
ไปนะ
ไปไป
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวส่งไป
เออ ไปเพราะว่าถ้าช่วงหลวงตาท่านเข้าพรรษาจำ
แล้วไปทีใช่ไหมพนม
ที่เราไปทอด
พรรษาหลวงตาท่านก็จะไม่ได้รับกิจนิมนต์ไหน
ทอดพระป่า
อ๋อ
เออคือเราจะคือไปส่วนมากหลวงตาท่านจะอยู่
ที่เราเอ้ยทอดกฐิน
จะอยู่นะก็จะอยู่
ตอนตอนเข้าพรรษา
อ๋อเข้าพรรษา
ใช่ช่วงเข้าพรรษาหลวงตาท่านจะไม่ได้รับกิจนิมนต์
อืม
คือคือรับได้แต่ว่ารับก็ต้องไปกลับนะเพราะว่า
ค่ะ
ค่ะ
ต้องต้องกลับมาจำจำวัด
อ่าจังหวัด
อืม
จำที่ที่ที่
ที่เดิม
ค่ะ
ที่
ใช่
ท่านจะท่านจะธุดงค์จำวัดตามเขาอะพี่ตาม
นั่งอยู่
ใช่
เขาตามอะไร
อืม
ส่วนมากก็จะอยู่แถวเนี่ยสกลนคร
ตามถ้ำ ค่ะ
อ๋อ
อ่าอยู่แถวภูพานเนี่ยไม่ไม่ไกลอะแถวเต่างอยแถว
อืม อ๋อ
อ่าอำเภอภูพานเดี๋ยวนั้นละแวกนั้นแหละไม่ไม่ไม่ไกลอย่างนั้น
อ๋อ
อืมเดี๋ยวไปก็แถว อยู่ใกล้ๆอ่ะแถวอำเภอ โคกศรีสุพรรณอย่างไกลนะแกไม่เกินนี้
อืม
ครับเนาะ
ภูพานเขาเยอะๆ
ครับใช่แต่เขาเยอะครับ
แล้วเคยเราเคยไปทอดกฐินที่นครพนมมาแล้ว
ได้พี่จ้ะ
ค่ะ
อยู่หน
พี่เอาใส่รถ
จ้ะอย่างนั้นเดี๋ยว
ค่ะ
ไปนะ
ใส่
เอาใส่
ครับก็ขอ
รถพี่
รถพี่ไว้แล้วพี่
อนุโมทนาสาธุด้วย
อ่า
เดี๋ยวเอาไว้ในรถก็ได้
ผม
มีเหรอยังมีนี่วะ
เอาวี อันนี้เปิดได้ไหมพี่แท็บเปิดได้ไหม
ได้ได้
น้ำมีแค่สองอันนี้
อ๋ออันนู้นไม่ใช่เนี่ยไหม
อันนั้นของเราไปบ้าน เอาเอาน้ำที่เจ๊
ครับผมขอบคุณครับพี่
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
โอเค
สวัสดี
พี่เบาถึงขอบคุณ
คร
ครับ
ค่ะ
ับสาธุบุญด้วยนะครับสาธุบุญทุก
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
วันที่หนึ่งสิบสองล้านอยู่ที่ผมครับ
ท่านนะครับเป็นบุญเป็นกุศล สาธุนะ
เดี๋ยวมีโอกาสมีโอกาสจะไปเที่ยวค่ะ
อนุโมทามิ
กราบเนาะ
แล้วก็พลอยเข้าไปละค่ะ
ไปนะยินดีนะครับแล้วยินดี
ค่ะ
ยินดีต้อนรับเลย
ค่ะ
ไทยสารนะครับขอบคุณนะ
ไปค่ะพี่แล้วเจอ
ครับ ครับก็คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับเนาะอ่าอันนี้ก็โอ้ ขอโทษนะครับอันนี้ก็คือคุณกุ้งนะครับฝากของมาถวายหลวงตานะครับเนาะก็ขอให้ครอบครัวของคุณกุ้งทั้งสองครอบครัวสามครอบครัวนะครับมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับอนุโมทนาสาธุบุญร่วมกันครับสวัสดีครับ